สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ค่ะนะนี่ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองของวันเนาะ คลิปที่สองของวัน อ่ะอัดต่อกันยาวๆสำหรับตัวเลขแนวทาง ในคลิปนี้ก็จะมีของสามเซียนค่ะ ของอเสรีป้าสระแก้วแล้วก็ของคุณมาดามเนาะ เพราะว่าเข้าไปเต็มๆค่ะสำหรับ68เนาะ ออกเป็นตัวกลับเนาะทั้งสามเซียนเลยค่ะ ของอเสรีนี่เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะเน้นๆค่ะ เน้นๆที่68เด่นที่8เม็ดเดียวค่ะ ของอเสรีเลขเด่นเพิ่นติดต่อกัน2งวดแล้วเนาะสำหรับในเดือนนี้เนาะ ในเดือนนี้ เด่นของเพื่อนนี่ก็ถือว่าเดินดีมากค่ะ ของอเสรีค่ะผู้ใดได้ติดตามเนาะถ้าผู้ใดได้เป็น FC แฟนคลับตัวยงเนาะรักเดียวใจเดียวหมานเฮงปังๆแท้ๆเน้นๆให้ที่68เนาะค่ะ มา เลข3ตัวก็เกือบเนาะสลับที่กันอยู่เนาะค่ะ8654เนาะ ของป้าสระแก้วก็เข้าค่ะ เต็มเต็มเหมือนกัน อาจจะบ่ได้เข้าตัวเน้น เพราะเพิ่นก็เน้นให้หมดทุกหางเนาะทั้งห้าหาง ก็ถือว่าเข้าตัวเน้นนั่นแหละเนาะ <laughs> จักว่าไปแนวใดเนาะแอดติ เข้าเด่นที่6เนาะเด่นที่6เข้าที่68ออกตัวกลับนะแล้วก็ของคุณมาดามเข้าตัวเด่นรองเนาะ รองที่6จับคู่ที่68ค่ะ ออก686เนาะ แนวทางของ คุณมาดามปังๆเฮงๆค่ะผู้ใดที่ติดตามอยู่ณขณะนี้ตอนนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทางสามเซียนอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็ FC แฟนคลับที่เป็น แฟนคลับของทั้งสามเซียนเนาะแล้วก็ทางช่องของเรากีกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ แอดก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆเนาะค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ยาวๆกันนะคะ ต่อเนื่องกันวันจันทร์เนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเบิ่งแนวทางต่องวดของทั้งสามเซียนกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางของอเสรีเป็นยังไงกันบ้างค่ะผู้ใดตามบ่ของอเสรีผู้ใดมานกับเพื่อนบ่แล้วก็เฮงบ่ค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะที่68เนาะให้เด่นที่8ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวเนาะแล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะพร้อมสำหรับแนวทางของอเสรีสังเกตเบิ่งเลขเพิ่นก็บ่หลายหางเนาะน้อยหางมากมาเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่น งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าที่เด่น0ค่ะ แต่อาจจะจับคู่ไปบ่ถึงเนาะ เด่น0ให้50กับ70ออก06เนาะ งวดที่แล้ว น้อยหางค่ะ น้อยหางมากสำหรับแนวทางของอเสรีเอางวดนี้ รอเบิ่งตัวเลขแนวทางเพิ่นว่าจะมาสูตรใดเนาะ แต่ที่แน่ๆเข้าเต็มๆนะคะสำหรับตัวเน้นเนาะเข้าเต็ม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 ตัวเน้นนะคะ ตามต่อวันจันทร์ ตามต่อวันจันทร์ค่ะสำหรับแนวทางของอเสรีกับสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้อเสรีให้เด่นที่0ค่ะ เด่น0ตัวเดียว เด็ดๆเนาะสองตัวให้ที่09 04 05 และก็50เนาะเลขแค่มีซ้ำสามหางเนาะค่ะนี่เพราะว่าเพิ่นกลับให้พร้อมนี่สองตัวนี้ กลับให้พร้อม และเลขสามตัว FC มาตอง0แล้วบัดนี้ จับตามองคันออกมา0นี่ เต็มเต็มเลยเนาะแล้วก็หงายท้องหลายเซียนอยู่ในเลขสามตัว แต่ว่าเด่น0นี่ก็สวยอยู่ค่ะ เด่น0นี่สวยอยู่อ่ะเน้นๆเนาะค่ะของเพิ่นเน้นที่09 04 05 แล้วก็50เนาะอย่าลืมไปกลับพร้อมเด้อสำหรับ FC แฟนคลับ ที่ติดตามเนาะแล้วก็เลขสามตัวให้000 เด่นที่0ค่ะ ของออเซรีห้ามพลาดจับตามองกับตัวเลขแนวทางในคลิปนี้ต่อวันจันทร์กันเนาะวันจันทร์มันมาเฮงๆปังๆค่ะ มาต่อที่ของป้าสาแก้วของป้าสาแก้วหลุดได้ไม่นานเนาะค่ะหลุดได้บ่โดนของเพิ่นเข้าตลอดต่อเนื่องเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาของเดือนที่แล้วเนาะค่ะเดือนที่แล้ว เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนงวดที่สองของเดือนเนาะวันที่1นั่นบ่เข้าเนาะค่ะหลุดไปสำหรับแนวทางให้49เนาะให้49ออก95หลุดไปเนี่ยไปแต้มหนึ่งหลุดไปหนึ่งแต้มงวดที่สองของเดือนมาเข้าที่เด่น6ค่ะ เด่น6แล้วก็จับคู่เข้าที่68สำหรับแนวทางของป้าสาแก้วค่ะ ผู้ใดที่ติดตามอยู่หมานเฮงกันมาเนาะค่ะ ตามต่อเนาะตามต่อสำหรับวันจันทร์กับตัวเลขแนวทางกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางของป้าสาแก้วที่ให้มาเนาะแล้วก็ของออเซรีพร้อมนะคะออเซรีที่ให้ล็อคกิ๊กมากกราบขอบพระคุณหลายๆตามต่อค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของป้าสาแก้วให้เด่นที่2ค่ะ เด่นที่2กับ9เด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะสองตัวให้ที่24 29 46 79 76แล้วก็96ค่ะ เน้นที่24กับ29ค่ะสามตัวให้ที่924 429เนาะเลขสามตัวนี้ลองวินกันเบิ่งสำหรับแนวทาง จับคู่ลองเบิ่งพร้อมเนาะเผื่อ เพื่อมาเลขสามตัวของเพิ่น แต่เพิ่นก็เน้นให้ที่ 24 กับ 29 เนาะสำหรับของป้าสระแก้ว เด่นที่ 2 กับ 9 เน้นที่ 24 กับ 29 สามตัวก็เน้นที่ 924 แล้วก็ 429 นะคะ แคปหน้าจอเนาะตามต่อค่ะ ไปต่อสำหรับเลขเด่นของป้าสระแก้วเนาะใครที่ชอบเนาะแล้วก็ตัวเน้นนะคะ งวดนี้มีสามตัวด้วยสามตัวตัวเน้นสองตัวตัวเน้นเนาะแคปหน้าจอ มาต่อที่ของคุณมาดาม ของคุณมาดามคำนวณเข้าที่68เนาะค่ะ จับคู่เข้าที่68ออก86เนาะไปกับสำหรับแนวทางของคุณมาดามเฮงปังกันบ่เนาะค่ะ มีใครยังตามไหมคุณมาดามมื้อนี้เสียงต้องแจ๋วแน่นอนเลยค่ะ แนวทางเขาเนาะคุณแม่ ลงแนวทางของเงินเซียนชนะ ไปคนละทาง FC เขามาเม่นเนาะแอดก็จังเห็นแอดเลยเข้าไปเบิ่งเออแม่นอีหลีแม่ให้อย่างลูกให้อย่างว่าซั่น FC เพิ่นว่า เข้าไปเบิ่งแล้ว เข้าให้จบเจียเนาะแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนชนะ คุณแม่เพิ่นเอาแนวทางรัฐบาลไทยมาลงเป็นลาวเนาะแต่ว่าก็เข้าเนาะค่ะสำหรับ FC แฟนคลับทางช่องของมาดามเนาะยังถือว่าได้แล้วค่ะบ่เข้านี่โอ้ตายแท้ๆของเซียนชนะเข้าทั้งสองใบเลยเนาะมาทั้งสองใบเพราะว่าทางล็อกิกก็เข้าที่68เนาะทางของมาดามก็สิเข้าที่54 54หรือ45นี่ล่ะที่แอดจำบ่ผิดมาตามต่อค่ะของมาดามคำนวณ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของคุณมาดามให้เด่นที่2ค่ะ รองที่1สองตัวให้ที่13 15 23 25เน้นที่23กับ25ค่ะสำหรับแนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นเนาะค่ะเบิ้ลที่11กับ22สามตัวให้ที่132 12 123แล้วก็125 112เนาะเน้นที่123กับ125ค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัวเนาะของมาดามคำนวณแคปหน้าจอนะคะ ตามต่อค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบ กับเซียนไหนจัดไปค่ะ ค่ะเลขทุกตัวก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะมักเซียนใดจัดเซียนนั้นค่ะ แนวทางเป็นเพียงตัวเลขเนาะถ้าบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ